เออ อยากได้มานานแล้วนะชุดนี้ Organize นะ กล่อง ซ้อน ซ้อนกับ Milwaukee ตัว Packout นะ สามชั้นของผมได้นะ อันนี้ก็เป็นใบที่สี่นะ ก็เอาไว้ใส่พวก ชุดซ่อมนะ ซีลอะไรพวกนี้นะครับ ใบใหญ่ก็ใส่เครื่องมือนะ ใส่เครื่องมือ นี่ก็ ทำได้หลายรุ่นแล้วนะ ไอ้มีอื่นๆอีกนะ อื่นๆอีก คาวามีนะครับ อันนี้ Honda นะ นี่ Yamaha X-Max นะ อันนี้ Honda Forza นะครับ Suzuki นะครับ Suzuki เอ่อ V-Strom หกห้าศูนย์ นะครับ อันนี้อะไร อันนี้ เอ็ก เอ ดี วี นะ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ซี บี อาร์ นะครับ ตัวเล็กๆก็ไม่ได้สต็อกนะ เพราะว่าลูกค้าผมไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่เป็นบิ๊กไบค์นะ ก็เครื่องมือก็ ออกนอกสถานที่ก็ เอาไป สามตัวนะ สามตัวก็มีพวก เอ็ม สิบแปด นะ เอ็ม สิบแปด เอ็ม สิบแปด ผมมีแบตอยู่สี่ก้อนนะ ออกนอกสถานที่ก็ เอาไป อย่างละอย่างละก้อนนะ พอแล้วนะ อันนี้ตัวน้องเล็กนะครับ น้องเล็ก เอ็ม สิบสอง นะ เอ็ม สิบสอง แต่ว่าแรงเยอะนะครับ แรงเยอะ ก็เพิ่งออกมาเมื่อตอน ต้นปีนะ สองพันยี่สิบห้า ก็ อยากไป อยากไปไหว้พระ <laughs> อยากไปไหว้พระนะ หัวเมืองเหนือนะครับ นครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ ลำปาง ลำพูนเชียงใหม่นะครับ สนใจก็สะกิดมานะครับ เผื่อ เผื่อไปอยู่ในเส้นทางนะครับ ก็ สามารถที่จะแวะซ่อมบำรุงโชคได้นะครับ น้ำมันนะครับ เออร์ลิน แน่นอนนะครับ เยอะแยะนะครับ ครบทุกเบอร์นะครับ ตุน เจ็ดพันหนึ่ง ของแท้นะครับ ของแท้ไม่ใช่แบบใน TikTok นะครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มจับผิดกันแล้วนะ อ่า เริ่มเริ่มจับผิดกันแล้ว เราก็ไม่รู้นะ ของใครของแท้ของปลอมแต่ถูกผิดปกติคุณก็ต้องเอ๊ะนะครับ นี่แบตชุดใหม่ นี่เป็นแบต ตัว ห้า ห้าแอมป์นะ ของ เอ็ม สิบสอง นะครับ ก็ onsite ก็จริงๆแล้วก็เอาตัว เอ็ม สิบสอง ไปใช้ก็ดีนะ มันเล็กเบานะ พกง่าย แต่ว่าเรามี Packout อ่ะ เรา เรา เราขนไม่ได้เยอะอะ ขนได้หมดนี่แหละ <laughs> แต่ว่าเราไปออกข้างนอกเราก็ไม่ได้ใช้หลายตัวใช่ไหม อย่างเงี้ยสว่านเราไม่ได้ใช้นะ ไขควงไฟฟ้าเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะใช้แค่ ใช้แค่บล็อกกระแทก นะครับ บล็อกกระแทกกับตัว torque นะครับ แล้วก็ ratchet นะครับ ก็ Milwaukee ก็สมชื่อเขานะ Milwaukee ใช้แล้วออกลูกออกหลานได้นะครับ เนี่ยงอกมาเป็นตู้นะ ตู้ใบเบิ่มเลยนะ มี Packout อีก ปกตินี่ก็ซื้อ Packout ก็จะไม่ซื้อตู้แล้วนี่ผมแม่งโดนทั้ง Packout โดนทั้ง โดนทั้งตู้เลย ตู้ไซส์ใหญ่สุดเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเอาเข้ามาอีกหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเขาว่าเอาเข้ามาล็อตนั้นแล้วก็จะหมดเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่เห็นว่ามีข่าวนะครับ ใครสนใจตู้ก็ซื้อได้นะ ผมไม่ได้ไม่มีขายนะ ผมพูดให้ฟังเฉยๆ ผมป้ายยาเฉยๆนะครับ ลูกพี่ผมนี่ซื้อช้านะ ตู้หมดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปมีหลายใบนะครับ มีใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ใบเดียว ถ้าเครื่องมือ Special Tool เยอะๆ ก็ซื้อใบใหญ่สักสองใบนะครับ แต่ผมนี่ Special Tool เยอะมากเกินไปนะครับ เนี่ยเต็มเลยเห็นไหมกล่องแดงๆ ในตัวเช็คอุณหภูมินะในของบอร์ดคุณภาพดีเชียวนะ อันนี้ยูเนียนะครับ เครื่องย้ำโซ่นะครับครีมย้ำโซ่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ มีใครสนใจไหมเผื่อจะขายนะครับเผื่อจะขาย อันนี้เครื่องสแกน เครื่องสแกนรถยนต์ เครื่องสแกนรถยนต์ เครื่องสแกนมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รถไฟ service นะ เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกพวกจอยนะ จอยทำไฟ ตอนนั้นสนุกกับการทำไฟเลยซื้อนะ ตอนหลังๆนี่รู้สึกเลยว่าเราจ้างเขาดีแล้ว <laughs> จ้างน้องๆนะครับ จ้างลูกค้าผมเนี่ยแหละนะ ก็เป็นลูกค้าแล้วก็มาเป็นเพื่อนผมเนี่ยแหละนะครับ ใครมีอาชีพอะไรก็ฝากเบอร์ฝากงานได้นะ เผื่อเพื่อนๆผมถามนะครับ ก็แนะนำงานกันนะครับ ยุคสมัยนี้ก็ต้องอยู่ด้วยมิตรภาพอยู่ด้วย connection นะครับอ่ะสนใจเซ็ตโช้คก็สะกิดมานะครับ หัวเมืองภาคเหนือนะครับ จะได้มีข้ออ้างในการไปเที่ยวนะ ออกนอกร้าน <laughs> อวดกล่องนะ Packout นะครับ Packout ตัว spare part นะ ส่วนโช้ค Öhlins ส่งมาซ่อมที่ร้านนะครับ แบกไปไม่ได้นะครับ มันมีถังแก๊สนะครับ มีถังแก๊ส มีอุปกรณ์ มีอะไรเยอะนะครับ เรารถกระบะนะครับ ไว้ออกเอาหกล้อก่อน <laughs> เอาหกล้อก่อนเดี๋ยวผมจะผมจะย้าย shop ผมไปอยู่ในหกล้อเลยนะครับ ก็อยากได้นะหกล้อนะครับหกล้อมีลิฟต์ท้ายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ